นายอานนท์หรือว่าฟลุกอายุ 18 ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมีนบุรีลงวันที่ 24 มิถุนายน 2562 ความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ได้ถูกตำรวจกองปราบจับกุมตัวได้อยู่ที่บ้านพื้นที่หมู่ที่ 8 ซอยบางบัว 8 ตำบลบางบัวบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราที่มาที่ไปก็คือนายอานนท์มีเรื่องบาดหมางใจกับนายณัฐนนท์หรือว่าโอม ซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้ เนื่องจากว่าอานนท์ผู้ต้องหาได้นำภาพเปลือยของแฟนเก่าโพสต์ลงในเฟซบุ๊กของนายณัฐนนท์หรือนายโอมผู้เสียหาย ซึ่งเป็นเพื่อนของแฟนเก่าของผู้ต้องหานั่นแหละ ทางด้านนายโอมก็จึงต่อว่าผู้ต้องหาผ่านทางเฟซบุ๊กในการกระทำดังกล่าว อานนท์ผู้ต้องหารู้สึกโกรธแค้นผู้เสียหาย จึงตามสืบหาตัวผู้เสียหายว่าอยู่ที่ใดเนื่องจากไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ต่อมาผู้ต้องหาก็สืบทราบว่าผู้เสียหายดังกล่าวในประกอบอาชีพ เป็นพ่อค้าค้าขายอยู่ที่บริเวณตลาดนัดเลียบทางด่วนรามอินทรา 11 มีนาคม 2562 เวลา 2 ทุ่ม นายอานนท์ผู้ต้องหาก็ได้ตามหาตัวผู้เสียหายจนพบตลาดเลียบทางด่วนรามอินทราอย่างว่า เข้าไปทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย ซึ่งกำลังขายของอยู่ที่ตลาดนัดเลียบทางด่วน โดยใช้มีดดาบยาวฟันแทงศีรษะและลำตัวของผู้เสียหายหลายแห่ง ลักษณะประสงค์จะเอาชีวิต จากนั้นก็หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งความเอาไว้ก็รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับ สุดท้ายก็สืบทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปกบดานอยู่ในพื้นที่ตำบลบางบัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราท้ายตำรวจกองปราบตามไปรวบตัวได้ นายอานนท์ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาตำรวจควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโคกรามเจ้าของท้องที่ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แม่มาดูด้วยครับ
หมายจับเรื่องอะไรคะ
พยายามฆ่านะครับ
อ๋อแม่พยายามฆ่าไง
ศาลจังหวัดมีนบุรีนะ
พี่ใจเย็นๆเคลียร์แล้วโทรไป
เดี๋ยวฟังพี่นะ
เคลียร์แล้วพี่
ฟุก
ตกใจหมดเลยพี่โอ้ย